กฎการเล่นผีถ้วยแก้วกฎกระดานสุดหลอนที่ทำให้คุณสื่อสารกับวิญญาณได้
พี่
ครับ
พี่สนใจเล่นผีถ้วยแก้วกับผมเปล่า
กฎการเล่นผีถ้วยแก้วไหวเตยคุณห้ามเลิกเล่นผีถ้วยแก้วก่อนเชิญดวงวิญญาณออกจากแก้วเด็ดขาดเพราะถ้าหากคุณไม่เชิญวิญญาณออกมันก็จะตามมาชีวิตคุณมึง
งองู
กินกูมึง
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไปสู่สุคตินะไอ้แบงค์ไอ้นอน ไอ้แบงค์ไปแล้วว่ะ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เติมมาเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎผีอาฆาตได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎผีอาฆาตที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎผีอาฆาตจากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎผีอาฆาตมาเว้ยโอ้อาฆาตเลยเหรอวะ
อีกก็น่ากลัวเลยดิวะ
งั้นก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกันกฎหลอนที่ผีตามหลอกหลอนไม่ยอมปล่อยให้คุณรอดอุ้ยไม่รอดอีกแล้วเหรอ
กูเห็นทุกครั้งเราก็รอดมาตลอดนะ
งั้นลองไปดูแล้วมีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ยกฎการไปชู้กับผี คนไปชู้กับผีได้ด้วยเหรอ
ก็น่าดิวะทุกพี่เห็นไปชู้กับคนด้วยกันเองนะ
กฎข้อที่2กฎการเล่นผีถ้วยแก้วโอ้โหนี่กูไม่เคยเล่นเลยว่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยจะทำให้เราคุยกับผีได้
กฎข้อที่3กฎการบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์มันต้องบูชาไงวะ
ก็ไม่รู้แต่เขาบอกเขาให้โชคนะ
กฎข้อสุดท้ายกฎอาถรรพ์ผีนางตะเคียนที่สิงอยู่ในไม้ปะ
แล้วโคตรดุอะบอกเลย
แล้วมึงสนใจกฎข้อไหนงั้นอ่ะ
ว่าถ้าแปลกๆนะกฎข้อ2ไหม
กฎการเล่นผีถ้วยแก้วนี่นะ
ใช่ไงเราจะได้คุยกับผีได้ด้วย
งั้นเอากฎนี้แล้วกันกฎการเล่นผีถ้วยแก้วกฎกระดานสุดหลอนที่ทำให้คุณสื่อสารกับวิญญาณได้อุ้ยมึงกล้าเล่นเหรอ
ก็กล้าดิเราจะได้คุยกับผีรู้เรื่องไง
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการเล่นผีถ้วยแก้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15 นาทีข้างหน้างั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า เตยนี่อยู่แถวไหนแล้ววะเนี่ย
ก็น่าดิวะไอ้น็อต
ผีถ้วยแก้วไว้
เฮ้ยน้องมึงจอดดิมึงจอดดิ
อะไรวะ
เขามาทำอะไรกันตอนนี้วะ
เฮ้ย
ขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อส่งดวงวิญญาณมาสื่อสารกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยเตย
ก็น่าดิวะ
ตาไม่กลัวบ้างหรอดูดิข้างหลังก็มีแต่ที่เก็บกระดูกผีเต็มไปหมดเลยผมมาโคตรกลัวเลยอะตา
ที่เก็บกระดูกผีเอาไว้เตย
ดูดิข้างหลังยังหลอนน่ะ
อะไรแบงค์ของก็เตรียมมาแล้วไหนบอกจะเป็นผีไม่กลัวผีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ตาตอนแรกผมก็ไม่ ไม่กลัวหรอก แต่บรรยากาศอ่ะ ช่างวังเวงเหลือเกินตา
ก็น่าดีไว้เตย
แล้วอีกอย่างนะ
เออ
หลอนมากเลยว่ะ
ตา แล้วมากันสองคนเองนะตา
ไหนกูให้ชวนเพื่อนมาแล้วไปไหนอ่ะไม่เห็นสักคนอ่ะ
โอ้ตาเพื่อนผมกลัวจะตาย เพื่อนผมไม่มาหรอก
เฮ้ย เอ้า
แล้วโอ้โหแล้วทำไงเนี่ยตา
เฮ้ย เออเล่นกันแค่สองคนเนี่ยนะ
สองคนเองอ่ะตา
ก็น่าดีไว้เตย
เฮ้ยจะได้เหรอวะไอ้น็อต
ได้เหรอวะเอ้าครับ
วิ พี่สนใจเล่นผีถ้วยแก้วกับผมเปล่า
ผีถ้วยแก้วไว้เตย
เอาป่ะ
เล่นปะ
เอออยากลองเหมือนกัน
เล่นก็ได้ครับ
วิ่งงั้นนี่เลยคนกำลังขาดตาเราได้คนแล้วตางั้นตามผมมางั้นตามผมมาเลยนะพี่
ครับ
เออ
นี่เดี๋ยวพี่นั่งแถวๆนี้เลยนะพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ตานั่งนี่เลยพี่
ไหน เฮ้ย
เนี่ยไว้เตยผีถ้วยแก้วอ่ะ
นั่งเลยพี่
โอ้ยยังหลอนอ่ะเฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตกระดาษอะไรวะ
กฎการเล่นผีถ้วยแก้วไว้เตย
ฮะมีกฎด้วยเหรอวะ
งั้นกูลองไปอ่านก่อนดีกว่าป่ะ
เออ
กฎการเล่นผีถ้วยแก้วกฎข้อแรกหากคุณผ่านไปเจอกลุ่มเด็กวัยรุ่นกำลังนั่งล้อมวงเตรียมจะเล่นผีถ้วยแก้วให้คุณแกล้งตีเนียนเป็นเด็กแถวนั้นและทำทีเข้าไปขอนั่งเล่นด้วยข้อควรระวังก่อนเล่นผีถ้วยแก้วคุณต้องนับจำนวนคนเล่นให้ดีหากจำนวนคนเล่นเกินมาให้คุณรีบจุดเทียนล้อมรอบวงคนเล่นเพื่อกันพวกสัมภเวสีที่แฝงตัวเข้ามา เตย ยังมีผีแถวนี้แฝงตัวเข้ามาอีกเหรอวะ
กูว่าน่าจะมีนะไอ้น็อต
ข้อที่2ระหว่างที่คุณเริ่มเล่นผีถ้วยแก้วหากคุณวางนิ้วลงบนแก้วแล้วคุณห้ามเอานิ้วออกจากแก้วเด็ดขาดเพราะถ้าหากคุณเอานิ้วออกจากแก้วก่อนวิญญาณที่อยู่ในแก้วจะเปลี่ยนมาเข้าสิงร่างคุณแทน
เฮ้ย
เข้าสิงร่างเราไว้เตย
ผีก็น่ากลัวเลยดิวะ
ข้อที่3คำถามต้องห้ามที่คุณไม่ควรถามกับวิญญาณคือเรื่องของอนาคตเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นวิญญาณจะเป็นคนกำหนดให้คุณอยู่หรือตายแทนและคุณไม่ควรเล่นผีถ้วยแก้วเกินเที่ยงคืนเตย
เฮ้ย
กำหนดให้เราอยู่หรือตายเหรอวะ
แล้วประเด็นคือห้ามเล่นเกินเที่ยงคืนด้วย
ข้อที่4ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณห้ามเลิกเล่นผีถ้วยแก้วก่อนเชิญดวงวิญญาณออกจากแก้วเด็ดขาดเพราะถ้าหากคุณไม่เชิญวิญญาณออกมันก็จะตามเอาชีวิตคุณเอาชีวิตเราเลยเหรอวะ
เฮ้ยอย่างนี้ก็น่ากลัวเลยดิวะไอ้น็อต
ข้อที่5ข้อท้ายกรณีที่คุณโดนวิญญาณผีถ้วยแก้วตามเอาชีวิตให้คุณรีบหนีออกมาจากที่นั่นทันทีก่อนที่คุณจะกลายเป็นรายต่อไปให้เตยรายต่อไปเลยเหรอวะ
เฮ้ย ผีก็น่ากลัวเลยดิวะ
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณเริ่มเล่นผีถ้วยแก้วว่ะ
โอ้ย
แล้วเขาจะทำไงวะนายเตย
เฮ้ยน็อตเขาเริ่มจุดธูปแล้วว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเขาจะเริ่มแล้วว่ะ
วิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้ช่วยมาเข้าถ้วยแก้วเพื่อสื่อสารกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้น็อตเริ่มแล้วว่ะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้เขาไม่เชิญพวกวิญญาณมั่วไว้เตย
ก็น่าดิวะไอ้น็อต
สัมภเวสีที่อยู่แถวเนี้ย
เออว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้น็อต คนเกินมาไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้มีแค่เราเหรอวะ
แล้วในกฎเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ในกฎบอกว่าให้จุดเทียนล้อมรอบนะเว้ย
เฮ้ยเขาก็จุดกันหมดแล้วมึงดูดิเนี่ย
ก็น่าดีไว้เตย
เฮ้ยเหลือตรงมึงไงเหลือตรงมึงอ่ะ
เอ้าเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย มึงรีบจุดเลยมึงรีบจุดเลย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยจุดเลยเร็ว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 
จุดแล้วจุดแล้วเตยหายไปยังวะ
หายไปแล้วว่ะไอ้น็อต
น่ากลัวเนี่ยไอ้เตย
ก็น่าดีวะ อย่างนั้นก็เริ่มเล่นเลยดีไหม
เออ
ก่อนที่มันจะเลยเที่ยงคืน
เอาอันนี้วางที่แก้ว
วางเลยเหรอวะ
ขอเตือนก่อนนะเกิดอะไรขึ้นห้ามเอานี้ออกจากแก้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะอยู่ๆแก้วก็เคลื่อนเองแล้วเนี่ยไอ้น็อต
ก็น่าดิวะไอ้เตย หรือว่าผีมาแล้ววะ
ทำไมมันเคลื่อนมั่วอย่างนี้วะ
เฮ้ย มึงดันปะเนี่ย
กูไม่ได้ดัน
ทำไมมันไปอย่างเงี้ย
ก็น่าดิ เฮ้ย
โคตรน่ากลัวเลยว่ะไอ้เตย
เฮ้ยมันไปทั่วเลยว่ะอะไรวะ
อุ้ยเตยนี่มันไม่น่ากลัวจังวะ
ก็น่าดิวะไอ้น็อต
อะไรวะ
ชื่ออะไร
เฮ้ยถามชื่อแล้วว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
คอควาย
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 คอควายอะไรวะ
โมมา
เฮ้ย
คมเหรอวะ
ชื่อคมไอ้น็อตเฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ แล้ว ถามอะไรต่อดีไอ้เตย
ไม่รู้ว่ามึงถามไปเหอะไอ้น็อต
แล้ว คุณต้องการอะไรอะครับ
ต้องการอะไรวะ
อะไรวะ
กอไก่
กอไก่เหรอวะ
เฮ้ยสระอี
เฮ้ย มึงดันไม่ได้เตย
กูไม่ได้ดันนอนหนู เฮ้ย กินอะไรวะ
ก็นั่นน่ะดิไว้เตย
เฮ้ย ขอผ่าน วอแหวน
ไอ้เตย อะไรนะเนี่ย
กอไก่ มอม้า
วะอะไรวะ
สระอือ
เฮ้ยสระอืออย่างองูนะเฮ้ย
ไม่นะ มึง
งองู
กินกูมึง
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียกมาทำไม ตัวนี้จะเอามึงมาอยู่ด้วย
เฮ้ยอะไรวะ
มันตายแล้วไอ้เตย
มันตายได้ไงวะไอ้น็อต
ก็น่าดิ
หายไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะดิเตย
เอาไงต่อไอ้น็อต
วันนี้ดูไอ้แบงค์ก่อนดีกว่า ไอ้เตยนี่มันงานศพไอ้แบงค์ปะวะ
เฮ้ยกูว่าใช่แน่เลยว่ะไอ้น็อตมึงจอดดิจอดดิ
ที่มันตายเพราะผีถ้วยแก้วนะ
เฮ้ยใช่แน่เลยว่ะเฮ้ยตามนั่งร้องไห้อยู่เลยว่ะไอ้น็อต
มันน่าสงสารจังไว้เตย
ก็น่าดิวะ
เองที่ชวนแกมาเล่นด้วย
ผีถ้วยแก้วนี่แม่งโคตรหลอนเลยไอ้เตย
ก็น่าดิวะไอ้น็อต เฮ้ยเขาจะไปไหนวะไอ้น็อต
เออไวเตย
เฮ้ยไปดูศพไอ้แบงค์เหรอ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
เองที่ชวนแกมาเล่นด้วยแบงค์เอ้ย
อุ้ยเตย
ไอ้น็อตหน้าซีดแล้วว่ะ
เตย เอาดอกไม้จันทร์วางมันไหมอ่ะเฮ้ยมึงดูตามันดิ
อุ้ย
กูดอกไม้จันทร์วางดีกว่า
วางคนละดอกแล้วกัน เฮ้ยเขาไม่ให้ส่งให้กันไม่ใช่เหรอไอ้น็อต
ใช่เหรอ
เอาไปเลย
มึงก็ไปเอามึงแล้วกัน เราก็เล่นกับมันนะเว้ย ไปสู่สุคตินะครับน้อง
ไปสู่สุคตินะไอ้แบงค์ เฮ้ยตาวางแล้วว่ะไอ้น็อต
เราจะเอาไงต่อไอ้เตย
เฮ้ยน่าสงสารด้วยน็อต แล้วคนต่อไปเนี่ยจะเป็นเราเปล่าวะ
ว่ะ ก็ได้ดีเตย
ตาจะไปกำจัดมัน
เฮ้ยน็อตลุงเขาจะไปแก้แค้นผีว่ะ
โคตรน่ากลัวเลยว่ะไอ้เตย
ลุงเขาไม่กลัววะขนาดไอ้แบงค์ยังตายไปแล้วนะ
ไอ้แบงค์แม่งโคตรน่าสงสารน่ะ
ก็น่าดิหูแล้วไล่ต่อไปจะไม่เป็นลุงเขาเหรอไอ้น็อต
หรือจะเป็นกูกับมึงวะ
เฮ้ยไม่เป็นหรอกเราไม่เข้าไปยุ่งแน่นอน
แล้วมึงจะเอาไงต่ออ่ะ
จะหนีกลับเลยดีปะวะ
กลับเลยเหรอ
แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารลุงเขาว่ะ
แน่ดิเขาร้องไห้ใหญ่เลยว่ะไอ้เตย
โหจะให้กูไปไฟกับผีกูก็ไม่ไหวไหมน็อต
ว่ากลับดีกว่า
เอาไงดีวะเฮ้ยเอ้า
อย่าเลย ครับลุง
เฮ้ย
ช่วยลุงด้วยนะเดี๋ยวลุงจะไปฆ่าผีแทนไอ้แบงค์มัน
ลุง
เฮ้ย
ผมว่าอย่าเลยดีกว่า
ลุงจะไปแก้แค้นเหรอมันจะดีเหรอลุง เฮ้ย
ว่าอย่านะไอ้เตย
เฮ้ย ควันอะไรไว้น็อต
ก็น่าดีไว้เตย
เฮ้ยไฟไหม้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเขาเผาแล้วไอ้เตย
เฮ้ยไอ้น็อต ไอ้น็อต ไอ้แบงค์ไปแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เตยเมื่อกี้
ก็ได้ดิวะไอ้น็อต
เฮ้ยมันลุกโชยอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ไอ้น็อต
เฮ้ยเตย
โอ้ยดูดิ
อุ้ยเตยควันอะไรอ่ะ
เฮ้ยควันอะไรวะไอ้น็อต
มึงเรียกกูมาทำไม
เฮ้ยอะไรวะ
กูอยู่ด้วย
หลานกู
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรไอ้เตย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยเตยเฮ้ยไปช่วยเขาเตย